สวัสดีเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ผู้ติดตาม ดาวจนสตาร์ลาวประตูชัย พ่อลุงแม่ป้าเอาอาสู่คู่สู่คน มือว่านมือเช้านี่เดินดีเนาะพี่น้องเนาะ ดาวจนกะ เขาลูดตัวกลมเลยพี่น้อง สี่หนึ่งแต่ว่ามันเขาจ้อพี่น้องเลยสี่หนึ่ง เขาสี่ ลาวประตูชัย ก็เขาได้ เขาหาแล้วพี่น้อง เขาลูดหา ตัวสำรองตัวร่อง ในหาสาม สันติภาพ เขาเขาลูดสามตัวสำรอง ในสามสอง ประชาชนเล่าเขาแปดตัวสำรอง ในสามแปด ดาวเล่าเอกตาหลุดพี่น้อง อาบาในวันที่สี่มา ลุ้นกันไหมพี่น้องเขาสองคู่นั่นอย่าถิ่มเด้อพี่น้องเด้อคู่ คู่วิ่งนะ เพียงแต่มักส่วนโตตัวหนึ่งก็เรียกกลมให้ซื้อที่ธรรมดาก็สองโตนั่นแหละพี่น้อง มักตัวเล็กก็จัดจัดทั้งคู่แหละพี่น้องเอาหน่อย เอาหน่อยไปหาหลายเลยพี่น้องอย่าท่านอยากได้หลาย บัดมักคักๆจังเอาหลายนะพี่น้องเนาะฟันตรงๆ ดาวจนสตาร์วันที่สี่สิงหาเอ้ยวันที่สี่กันยา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจับคู่พี่น้อง จับคู่ดาวโจรสตาร์จับคู่ ห้าหก หกเจ็ด เก้าหก วิ่ง เก้าหก วิ่งเก้าหก กลมเก้าหก ล่องหกเจ็ดล่องห้าหก คู่วิ่งเด่นเก้าล่องหก ลาวประตูชัย ลาวประตูชัยจับคู่ หกห้า หกห้า แปดหก หกเจ็ด หกเจ็ด วิ่ง วิ่ง แปดหก แปดหกวิ่ง กลมแปดหก ล่องหกห้า ล่องหกเจ็ด คู่วิ่งเด่นหกล่องแปด ลาว สันติภาพ ของอยู่สูงกว่าพี่น้อง ได้อยู่ที่เขียนไก่ สันติภาพจับคู่ หนึ่งเจ็ด เจ็ดเก้าสี่ เก้าสี่สี่หนึ่ง เก้าสี่สี่หนึ่งวิ่ง เก้าสี่ วิ่งเก้าสี่ กลมเก้าสี่ ล่อง เจ็ดหนึ่งเจ็ดล่องสี่หนึ่ง คู่วิ่งเด่นสี่ล่องเก่า ประชาชนลาว ประชาชนลาว สี่สาม เก้าสาม หนึ่งสอง วิ่ง เก้าสาม เก้าสามวิ่ง กลมเก้าสาม สี่สามล่องหนึ่งสองล่อง ผู้วิ่ง เด่นสามล่องเก้า ลาวเอ็กตา เอ็กตา ลาวเอ็กตา จับคู่ สี่ห้า สามสี่ สามสี่ ศูนย์หก วิ่ง สามสี่ สามสี่วิ่ง สามสี่วิ่ง กลมสามสี่ ล่องสี่หาล่องศูนย์หก คู่วิ่งเด่นสาม ล่องสี่ กลุ่ม กลุ่ม สอง สองสาม แปด ไล่ พี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็ อย่าลืม กดกระดิ่งติดตามไปเด้อพี่น้องเด้อผู้ทั้งเบิ่งทั้ง YouTube ก็ได้ผู้มีไลน์มีหยังเบิ่งเบิ่งทั้ง YouTube ก็ กดกระดิ่งติดตามไปพี่น้อง ผู้เบิ่งกลุ่มเบิ่งไลน์ก็บอกหมู่บอกพวกเขามาเบิ่งหลายๆพี่น้อง เพราะในคาสมุดปากกานำเพิ่นนะ เลขออกดีอยู่แต่คนเบิ่งบ่หลายจักเป็นจังไดน้อยใจน้อยเนื้อต่ำใจแล้วล่ะ บ่อยากสิเขียนแล้วเด้พี่น้อง เขามาเบิ่งหลายๆในเด้อ ดาวโจนสตาร์ วันที่สี่กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จับคู่ห้าหกหกเจ็ด เก้าหกวิ่งเก้าหกกลมเก้าหกล่องห้าหกล่องหกเจ็ดคู่วิ่งเด่นเก้าล่องหก ลาวประตูชัย หกห้า แปดหก หกเจ็ดวิ่ง แปดหกกลมแปดหกล่อง หกห้าหกเจ็ด คู่วิ่งเด่นหกล่องแปด ลาวสันติภาพหนึ่งเจ็ดเก้าสี่ สี่หนึ่ง วิ่ง เก้าสี่กลมเก้าสี่ล่อง สี่หนึ่งหนึ่งเจ็ด คู่วิ่งเด่นสี่ล่องเก้า ประชาชนลาวสี่สามเก้าสาม หนึ่งสองวิ่งเก้าสามกลมเก้าสามล่องสี่สามล่องหนึ่งสอง คู่วิ่งเด่นสามล่องเก้า ลาวเอกตาสี่ห้า สามสี่ ศูนย์หกวิ่งสามสี่กลมสามสี่ล่องสี่ห้าศูนย์หก คู่วิ่งเด่นสามล่องสี่ พี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วกะ อย่าลืมแชร์บอกต่อๆกันไปเด้อพี่น้องเด้อให้มีโชคมีลาภกันทุกคู่ทุกคนผู้ใดเข้ามาผู้ใดติดตาม ลำเลื่อยลำเลื่อยกันทุกคนเฮงๆปังๆกันทุกคู่ทุกคนได้พี่น้องเด้อเงินน่องทองไหลยาเจ็บยาจนพี่น้อง ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขพ้อกันใหม่สุดต่อไปพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดี